ไปที่หาดจอมเทียนชลบุรีเขาบอกว่าเนี่ยมีคนไปซื้อคอนโดมิเนียมริมชายหาดเออหวังว่าเนี่ยจะได้พักผ่อนชมวิวทะเลบรรยากาศดีแต่สุดท้ายกลายเป็นต้องมาร้องสื่อกลายเป็นผู้ประสบภัยซะงั้นเพราะว่าได้รับความเดือดร้อนจากเสียงที่มีการเนี่ยจุดพลุทั้งคืนนะฮะ จุดพลุทั้งคืน นี่นะครับเขาบอกว่าเนี่ยนะมีคลิปนะเอามาให้ดูด้วยว่าความเดือดร้อนเนี่ยเป็นยังไง นี่นะครับเขาก็ถ่ายคลิปให้ดูเขาบอกว่าเนี่ยเสียงมันดังตลอดเลย ผู้สื่อข่าวไปที่ชายหาดจอมเทียนโดยพบกับผู้พักอาศัยอยู่ในคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งแถวย่านชายหาดจอมเทียน บอกว่าที่ผ่านมาก็เคยร้องเรียนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้มากวดขันเรื่องการขายพลุประทัดดอกไม้ไฟเพราะมีคนมานั่งเล่นตามชายหาดซื้อพลุนะฮะไปจุดสร้างความเดือดร้อนรำคาญเขาบอกว่านอนหลับไม่เต็มตื่นเออ
อืม
ซึ่งปัจจุบันมันก็ยังมีปัญหาอยู่นะร้องเรียนไปก็ยังไม่ได้ผลนี่นะครับ เขาบอกว่าเนี่ย เอาเงินเนี่ยหลายล้านบาทนะมาซื้อคอนโดหวังจะได้บรรยากาศดีๆเออนี่ คือ ได้ชมวิวชายหาดบรรยากาศดีฟังเสียงคลื่นอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
แต่นี่เรามาฟังเสียงพลุเดี๋ยวลองฟังหน่อย
สี่ทุ่มห้าทุ่มหกทุ่มตีหนึ่งตีสองจนถึงตีห้าบ่อยครั้งนานมาเป็นเวลาเกือบสองปีแล้วแล้วก็หายไปช่วงหนึ่งเมื่อเมื่อก่อนปีใหม่เพราะพวกเราก็ทนอยู่เพราะว่ามันเป็นช่วงปีใหม่ก็ไม่เป็นไรช่วงตรุษจีนเขาก็คงจะ จุดพลุกันลดลงพอหลังจากนั้นก็ยังดังมาถึงปัจจุบันนี้จนถึงเมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้ก็ยังคงมาจุดแถวบริเวณเนี้ยหนักมากขึ้นเลยค่ะ จะไปซื้อที่อื่นจะหนีที่ไปที่อื่นก็ไม่มีสตางค์ไปซื้อใหม่แล้ว ค่ะจำเป็นต้องอยู่ที่นี่แล้วมันก็หลายล้านเราไม่มีเราไม่มีเงินแล้วเงินปลดเกษียณเราเอามาลงตรงนี้หมดแล้ว
การจังหวัดชลบุรี
ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี
วอนให้มาช่วยพวกเราด้วย
เอ่อวอนให้มาช่วยพวกเราด้วย
มาดูแลพวกเราด้วย
มาดูแลพวกเราด้วยเราไม่รู้จะไปหาเอ่อใครที่ไหนอ่ะมาช่วยอีกแล้วอะค่ะผู้มีอำนาจวอนช่วยพวกเราด้วย please please please
ช่วยพวกเราด้วยครับช่วยพวกเราด้วย
Out here.
อ่านี่ยกมือไหว้นะขอความช่วยเหลือผู้สื่อข่าวไปที่หาดจอมเทียนก็พบว่ามีคนเดินจำหน่ายพลุก็คือเดินถามขายให้กับนักท่องเที่ยวนี่แหละนะครับ เขาก็ซื้อไปจุดกันเนี่ยเออ นี่นะฮะ
ครับ
คือซื้อกันหลายคนจุดกันหลายคนเสียงมันก็ดังนะ
มีคนขายมันก็ต้องมีคนซื้อ
ใช่
อืม
นอกจากนี้มีคนเนี่ยนะครับได้มีการเนี่ยยึดพื้นที่สาธารณะแบ่งโซนปล่อยให้เช่าโต๊ะเสื่อและลำโพงขนาดใหญ่นะฮะคือเข้าไปในพื้นที่ของชายหาดคนที่เขาเช่าเนี่ยเขาเช่าไปทำอะไรฮะก็ไปนั่งมีเสื่อมีโต๊ะมีลำโพงเปิดเพลง
ครับ
แล้วก็มีการดื่มกินเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
อืม
อย่างสบายอารมณ์อ่านี่นะครับ
ครับ อืม
เวลาไปซื้อคอนโดก็ต้องไปทดสอบนอนก่อน
หืม
สักสามคืน
ใครเขาจะให้ทดสอบ
<laughs> อ่ะ
ฮะใครเขาให้ทดสอบนอนก่อน
อาจจะมีแบบให้เช่ารายวันอะไรเงี้ยลองดูเช็คดูก่อน
อ๋อ
ลองไปเช่ารายวันนอนดูก่อน
ค่ะค่ะ
ครับ
เผื่อเราไปตอนกลางวันเนี่ยเอ้ยบรรยากาศดีตอนคืนอาจจะมีอะไรก็ได้เออ
อ่า
ก่อนซื้อ
ค่ะ
นะ